ระพระเถระ ทุกรูปทุกองค์ มีหลวงพ่อพระครูโสภณวัฒนาธร เจ้าคณะอำเภอ พิบูลมังสาหารเป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ซึ่งมีนางสาวนงรักอมรไพศาล ปลัดอำเภอปฏิบัติราชการแทนนายอำเภอพิบูลมังสาหาร เป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ก็ขอแสดง มุทิตาจิตกับท่านพระอธิการธีรภัทร เตชะพโล ที่ได้รับแต่งตั้ง เป็น เจ้าวาดวัดศิลาวิไล วันนี้พวกเราได้ มาให้กำลังจิตกำลังใจ โดยเฉพาะ ญาติโยมชาว บ้านคลึง มาให้กำลังจิตกำลังใจกับท่านเจ้าวาดใหม่ กำลังใจนี้ถือว่าสำคัญญาติโยมสาธุชน พระ อันที่จริงท่านก็ไม่ได้ไปติดที่กำลังใจหรอกแต่ เมื่อเห็นญาติโยม ได้มาแสดงถึงน้ำจิตน้ำใจ ท่านก็ มีความปลื้มยินปีติยินดี ท่าน เจ้าวาดถือว่าเป็นพระหนุ่ม อายุยังไม่มาก พรรษาก็ยังไม่มาก อายุเพิ่ง 27 พรรษาก็เพิ่งจะ 6 พรรษา ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา 6 พรรษา 6 ปี ก็ถือว่าเป็นพระหนุ่ม ที่ อาจจะว่าไปแล้วอนาคตยังยาวไกล ก็ฝากญาติโยมได้ช่วยกันดูแล ช่วยกันทนุถนอม ช่วยกันประคับประคอง เพราะการ ช่วยกันประคับประคองนี่แหละ เราจึงจะ มีพระ อยู่ ให้เป็นเนื้อนาบุญของพวกเรา ถ้าหากว่าพวกเราไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่ได้ให้การเอาใจใส่ ก็ไม่รู้ว่า ท่านจะอยู่ได้ นานเท่าไหร่ คำว่าอยู่ได้นานเท่าไหร่นั้นก็บางครั้งบางทีอาจจะ น้อยจิตน้อยใจ อาจจะ ไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นยิ่งทุกวันนี้นะ การที่พวกเราจะ ได้พระ มาอยู่วัด ก็ยากเหลือเกิน แต่ละวัดแต่ละวัด ก็ล้วนแล้วแต่ มีรูปหนึ่งสองรูปนะ มีไม่มาก ยกเว้นที่เป็นสำนัก เรียนสำนักศาสนศึกษา สำนักปฏิบัติจริงๆ จึงจะมีพระ5รูปพอได้รับกฐิน จึงจะมีพระถึง10รูปนะ มันก็ วัดของเราก็ถือว่าโชคดีนะโชคดีที่ ท่านพระอธิการธีรภัทรท่าน รับ มาเป็นภาระ ถือว่าเป็นภาระญาติโยมสาธุชน การเป็นเจ้าวาดนี่ถือว่า โบราณท่านเรียกว่าสมภาร แต่ถ้า อ่านตามภาษาบาลีก็ว่าสัมภาระ สัมภาระผู้มากไปด้วยสัมภาระ ทุกสิ่งทุกอย่างในวัดล้วนแล้วต้อง เจ้าวาดดูแลบริหารจัดการ ถ้าวัดไหนมีพระเณรมาก ก็เจ้าวาดก็ต้องดูแล พระเณร ต้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ความประพฤตินิสัยใจคออะไรต่างๆ ต้องดูแลต้องบริหารจัดการ เพราะฉะนั้น ท่านจึงเรียกว่าสมภาร สมภารผู้ มีภาระมากผู้หนักไปด้วยภาระก็ได้ เพราะฉะนั้น ก็ เมื่อท่านรับภาระ เราก็ต้องมาช่วยกัน มาช่วยกัน อายุ5พรรษา6พรรษานี้ถ้าตาม อาตมาภาพเนี่ยยังอยากไปเที่ยวอยู่ ยังอยากไปตลอนตลอนอยู่ คำว่าไปเที่ยวไปตลอนตลอนนั่นก็อยากไปประพฤติปฏิบัติธรรมที่โน่นที่นี่ อยากจาริกไปที่นั่นที่นี่ ยังไม่อยากรับภาระ อาตมารับภาระก็ด้วยความจำใจ อายุ15พรรษาแล้ว จึงได้รับภาระเป็นเจ้าวาด ตอน อายุพรรษายังน้อยนี่ก็ยังไม่อยาก มีภาระผูกพัน อันที่จริงเมื่ออายุ15พรรษาก็ไม่อยากรับภาระหรอก แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ไม่อยากรับภาระ เพราะ การเป็นเจ้าวาดมันไม่ได้สบาย ไม่ได้สบาย ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าวาดต้องบริหารจัดการทั้งหมดเลย แล้วก็เรื่อง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเรื่องไม่เป็นเรื่อง เจ้าวาดก็ต้องรับรู้ บางครั้งบางที ญาติโยมทะเลาะกันอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย เจ้าวาดก็ต้องรับผิดชอบอีก รับผิดชอบไปไกลเกลี่ย เพราะฉะนั้น นี่แหละคือคำว่าสัมภาระ เพราะฉะนั้น อาตมาก็คิดว่าอาจารย์พระ ธีรภัทรท่านก็คงจะ ไม่อยากรับภาระหรอก แต่ก็เนื่องจากว่าครูบาอาจารย์บ้าง ญาติโยมชาว คุ้มวัดศิลาวิไล อยากให้ท่านมาเป็นเนื้อนาบุญ ท่าน ก็รับภาระ เมื่อรับภาระแล้ว ก็ฝากนะฝากธรรมะสำหรับ ท่านเจ้าวาดธรรมะสำหรับ ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันท่าน ปลัดนะ นำไปประพฤติปฏิบัติได้ เพราะธรรมะ สี่ข้อนี้ท่านบอกว่าเป็นธรรมะของผู้บริหาร ประการแรก อัตตานังนาติวัตยะ การเป็นผู้บริหารการเป็นผู้นำ อย่าลืมตน อันนี้สำคัญมาก เราโดยเฉพาะ เจ้าวาดโดยเฉพาะพระ เมื่อมียศมีตำแหน่งมีอะไรแล้วอย่าลืมตน อย่าทะนงตนว่าเรานี่ใหญ่แล้ว อันที่จริงเราไม่ได้ใหญ่อะไรหรอก ถ้าเราจะคิดว่าเราดีเลิศประเสริฐศรีให้มองที่ชาวบ้าน ชาวบ้านเขาเลี้ยงดูเราเขาใส่บาตรให้เรากิน ให้เราฉันทุกวันทุกวัน หาบข้าวหาบน้ำมาให้เราฉัน นี่เขาถือว่า ญาติโยมนั่นแหละถือว่าเป็นใหญ่ เขาดูแลเรา เรา ถ้าจะว่าไปแล้ว ลูกเขาก็ไม่ใช่ หลานเขาก็ไม่ใช่ ญาติเขาก็ไม่ใช่ แต่ทำไมเขาถึงยังมาใส่บาตร ทำไมเขาถึงต้องมาจังหันจังเพล อันนี้ถือว่าสำคัญมาก เราเป็นเจ้าอาวาส ก็โดยกฎหมายให้เรามาดูแลวัด มาดูแลความสงบเรียบร้อย มาบริหารจัดการให้เป็นไปตามพระธรรมวินัย เป็นไปตามกฎหมาย เป็นไปตามกฎหมาย ไม่ได้ให้ เรามี ความหลงระเริง เพราะฉะนั้นคำว่าอย่าลืมตัวนี้ สำคัญมาก ในมงคล 38 ประการ ข้อหนึ่งที่บอกว่านิวาโตจะ ความเป็นผู้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นมงคลของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นโยมก็แล้วแต่ ถ้าอ่อนน้อมถ่อมตน ยิ่งจะเป็นเสน่ห์ ยิ่งจะทำให้คนรักคนหลง ไม่ต้องไปเสริมเสน่ห์ ไม่ต้องไปเสริมมงคลใดๆทั้งสิ้น อันนี้แหละเป็นเสน่ห์ ของคน คือความอ่อนน้อมถ่อมตน โบราณเป็นว่าจังไดไม่ออก ยาง หมอบเข่าหัวเท่างาย่าง ยางยงยงหัวซับกระเทียมดินแก่นเป็นว่า อันนี้คือหลักของความอ่อนน้อมถ่อมตน เราจะบอกว่าเราใหญ่เราโต เราเป็นผู้นำเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เห็นหัวชาวบ้านไม่เห็นหัวใครนั้นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนี้สำคัญมากนะสำคัญมาก อันนี้คือคุณธรรมประการแรก สำหรับ ผู้บริหาร จะเป็นผู้บริหารระดับเจ้าอาวาสนะ ระดับผู้ใหญ่บ้านกำนันระดับ ท่านปลัดระดับนายอำเภอระดับใดก็แล้วแต่ ถ้าลืมตัวแล้ว ไม่ให้ความสำคัญกับชาวบ้าน แล้วก็มีปัญหาแล้วก็มี อุปสรรคขัดขวางต่างๆนานา เหมือนที่เรา ดูจากข่าวจากโซเชียลต่างๆนั่นแหละที่เป็นปัญหาต่างๆ ประการที่สอง อธัมมังนะสมาจเร อย่าประพฤติ สิ่งที่ไม่ใช่ธรรม คำว่าสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมในที่นี้ท่านหมายเอาถึงกุศลกรรมบท หมายถึงเอาอกุศลกรรมบท10ประการ อย่าประพฤติใน อกุศลกรรมบท ถ้าจะว่าไปแล้ว อกุศลกรรมบทคืออะไร คือศีล10 ศีล10 ศีล10ก็คือศีล การกรรมบททางกาย กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กายกรรม3ก็คือศีล3ข้อแรกของศีล5นั่นแหละ ไม่เบียดเบียน ไม่ข่มเหง ไม่รังแกกัน ไม่ฆ่า ไม่ ทำร้ายกันนั่นแหละ ไม่ขโมย ไม่ปล้น ไม่จี้กัน ไม่ลักลอบ ไม่ ลักของกัน ข้อ3ก็คือประพฤติ นอกใจคู่ครองของตนเอง อันนี้จริงข้อนี้ อาจจะกายกรรม3นี้ ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับเราที่เป็นพระ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ วจีกรรม4นี่สำคัญมาก วจีกรรม4คือในฐานะที่เราเป็นเจ้าวาด บางสิ่งบางอย่างปิดปากได้ก็ปิด ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าปิด หูสองหูปิดตาสองตาปิดปากบ้าง จะอยู่สบาย บางสิ่งบางอย่าง เห็นก็ทำเป็นไม่เห็น บางสิ่งบางอย่างได้ยินก็ทำเป็นไม่ได้ยินบ้าง บางสิ่งบางอย่างไม่ควรพูดก็อย่าพูด ไม่ใช่ว่าเรา ไม่ใช่ว่าเราไปส่งเสริมสนับสนุนคนไม่ดีหรอก แต่บางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราพูดมาก ก็อาจจะเป็นภัยแก่ตัวเรา บางสิ่งบางอย่าง ถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสไม่เกี่ยวข้องกับเราแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอามาพูด โดยเฉพาะ มันก็สืบเนื่องมาจากข้อที่หนึ่งนั่นแหละ คำว่าลืมตัวนะ คำว่าลืมตัว บางสิ่งบางอย่าง บางคนบางท่าน อาจจะลืมตัวนึกว่าตัวเองใหญ่แล้วก็ไปด่าคนโน้นด่าคนนี้ ละลานคนโน้นคนนี้ เอา วาจา เป็นหอกที่ทิ่มแทงคนโน้นคนนี้ มันก็จะทำให้เกิด การ ไม่พออกพอใจ เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง การ ทำงานการบริหารงานก็จะเป็นไปด้วยความ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ เพราะฉะนั้นความเป็นเจ้าอาวาสต้องระมัดระวัง วาจาคำพูด คำพูดต่างๆคำพูด ที่ไม่ควรพูดก็อย่าไปพูด คำพูดอันไหนที่พูดไปแล้วมันล่อนมันแหลม มันเป็นสองแง่สองง่ามก็อย่าไปพูดอย่าไปนั้น บางครั้งบางทีเราประสงค์จะเล่น ประสงค์จะเล่นมันก็ไม่สมควร ประสงค์จะเล่นท่านก็บอกว่าเป็นคำเพ้อเจ้อ เป็นคำเพ้อเจ้อในวจีกรรมสี่นั่นแหละ เพราะฉะนั้น คำว่าประพฤติไม่เป็นธรรม ก็ ถ้าจะกล่าวอีกในหนึ่งก็คือทำในฐานะที่เราเป็นเจ้าอาวาส เป็นผู้นำ ให้มีความเที่ยงธรรม มีความเที่ยงธรรมอย่าตกอยู่ในอำนาจของอคติ โดยเฉพาะ ที่เราเป็นเจ้าวาดนี้หลายคนเข้ามาหาเรา เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาสัมพันธ์กับเรา ถ้าเรามีอคติ เลือกที่รักมักที่ชังนี้อันตราย นะอันตราย เดี๋ยวจะหาว่าเรา เลือกที่รักมักที่ชังมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเกิดความ เกิดรอยร้าวเกิดขึ้นในสังคมในชุมชนของเรา เพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูแลกันทุกคนนั่นแหละ อย่าบอกว่าคนนี้กลุ่มนี้ เราถูกใจเราพอใจอีกกลุ่มนี้เราไม่ชอบใจไม่พอใจ เราไม่อนุเคราะห์สงเคราะห์ ในฐานะที่เราเป็นพระ จะพอใจหรือไม่พอใจก็ต้องอนุเคราะห์สงเคราะห์ทั้งหมดนั่นแหละ โยมเข้ามานิมนต์ก็ต้องไปทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง ถ้าเราเลือกเมื่อไหร่ก็เป็นปัญหาทันทีเป็นอุปสรรคทันที เพราะฉะนั้น อันนี้คือความเที่ยงธรรมคำว่าอย่าประพฤติ ไม่เป็นธรรมก็คืออย่าตกอยู่ในอำนาจของอคติ อย่าบอกว่า เราไม่ชอบคนนั้นนะ เราก็ไม่ให้ความสนใจไม่ให้ความใส่ใจเวลาเขาเข้ามาบำเพ็ญกุศลในวัดเราก็ ทำเป็นเมินเฉยแบบนี้ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้อง ให้ความสำคัญเหมือนกันหมดนะ ให้ เสมอกันเหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์มีพระหฤทัย เสมอเหมือนกันทั้งหมดเลย พระเทวทัต คิดร้ายกับพระองค์ไม่รู้กี่ครั้งกี่ครา จะทำร้ายพระองค์จะปลงพระชนม์พระองค์เท่าไหร่ไม่รู้กี่ครั้ง โจรองคุลิมานจะฆ่าพระองค์ ช้างนาลากิรี จะ แทงพระองค์จะเข้ามา แทงพระองค์พระองค์ก็ไม่ได้ มีพระหฤทัย ที่โกรธเกลียดนะ พระองค์รักพระราหุลเช่นใด พระองค์ก็มีพระฤทัยรักพระเทวทัต รัก จอมโจรองคุลิมาน รักช้างนาฬคีรี แบบนั้น เพราะฉะนั้น ประการที่สองนี่ก็สำคัญ ก็คือความเป็นผู้บริหาร ความเป็นผู้ปกครองเนี่ยอย่าตกอยู่ในอำนาจของอคตินะ หรือว่าอย่าประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ประการที่สาม อติเถ นัปปะ ตะเรยะ นัปปะตะเรยะ อย่าถลำไปในสิ่งที่ไม่เป็นท่า คำว่าถลำไปในสิ่งที่ไม่เป็นท่านั้นก็คืออย่าประพฤตินอกธรรมนอกวินัย โดยเฉพาะเราที่เป็นพระ นี่ต้องให้ความสำคัญกับพระธรรมวินัยเป็นอย่างมาก อย่าประพฤติปฏิบัตินอกธรรมนอกวินัย โดยเฉพาะในเรื่องของวินัยหรือว่าในเรื่องของศีลของเรานะต้องให้ความสำคัญมาก เราอยู่ในวัด เราห่มผ้าเหลืองโยมกราบเราก็เพราะเรามีศีล ถ้าเราไม่มีศีล โยมก็ไม่กราบเราหรอก เมื่อ โยมเขาพิจารณาว่าเราเป็นผู้มีศีล เขาจึงกราบเรา เราเป็นผู้ตั้งอยู่ในพระธรรมวินัยในกรอบของพระธรรมวินัย เขาจึงกราบเรา เพราะฉะนั้น อันไหนที่ ไม่ชอบด้วยพระธรรมวินัยอย่าไปประพฤติปฏิบัติ อย่าไปกระทำ ในฐานะที่เราเป็น ผู้นำ เป็นผู้ปกครอง คำว่าในฐานะที่เป็นผู้นำนั่นก็คือความเป็นเจ้าอาวาส มันเป็นผู้นำทางจิตใจ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ญาติโยมเขาเข้ามาวัด เขาได้มาพึ่งพิง เขาเห็นเรา ประพฤติปฏิบัติ มี สัมมาอาจาระ เขาก็เกิดศรัทธา เกิดความเลื่อมใส อยากจะช่วยเหลือ อยากจะอุปถัมภ์อุปถาก มัน ความเป็นผู้ประพฤติไม่นอกธรรมนอกวินัยนี่แหละสำคัญมาก พวกเราจะดำรงตนอยู่ได้ ในพระศาสนาก็เพราะพระธรรมวินัย เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งพระธรรมวินัย ประการสุดท้ายก็ อนัตเถ นะยุโตสิยา อย่าทำตัวให้ไร้ประโยชน์ หรือว่าอย่ากระทำสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ อย่าชักนำพาญาติโยมไปทำสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ สิ่งไหนที่มันจะเกิดโทษ อย่าไปประพฤติปฏิบัติ อย่าไปกระทำ มันก็สอดคล้องกับข้อที่3ที่ผ่านมานั่นแหละ ถ้าหากว่าเราทำตัวเหลวแหลก ทำตัวเหลวไหล มันก็ไม่มีใครที่จะมากราบมาไหว้เราหรอก ไม่มีใครให้การสนับสนุน ไม่มีใครเขาอุปถัมภ์เราหรอก เพราะฉะนั้น การ ประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นี้ เป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นอันไหนก็แล้วแต่ที่จะทำให้เกิดความเสียหาย กับตัวของเราเอง เสียหายกับวัด เสียหายกับพระศาสนาก็อย่าไปประพฤติปฏิบัติ เหมือนกับที่เราเห็น ตามสื่อต่างๆนั่นแหละ ตามสื่อต่างๆก็ไม่ต้องนำมาพรรณนาหรอกว่าเขาประพฤติอย่างไร มันเมื่อเราเห็นเขาทำก็ไม่เป็นไรหรอก เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เราอย่าไปทำเหมือนเขา เราอย่าไปประพฤติเหมือนเขา เราประพฤติ ยังไม่พอยังไปชวนญาติชวนโยมไปชักชวนคนโน้นคนนี้ทำ ก็ทำให้เกิดความเสียหายอีก เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นนักรบของพระพุทธเจ้า ต้องให้ความสำคัญต้องใส่ใจให้มาก ถ้าเราไม่ใส่ใจไม่ให้ความสำคัญเนี่ย มันก็จะเกิดความเสียหายกับ พระศาสนา ที่บอกว่าเป็นนักรบของพระพุทธเจ้านั่นก็หมายความว่า นักรบของพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปรบกับใครหรอก ไม่ได้ไปรบ กับคนโน้นคนนี้ ไม่ได้ไปรบกับข้าศึกศัตรูอะไรหรอก แต่รบกับตัวเอง รบกับข้าศึกภายในที่เป็นกิเลส กิเลสที่มันครอบงำมันนั่งทับหัวเราอยู่นี่ มันสารพัด ที่มันจะมาบังคับบัญชาจิตใจของเราเนี่ย เรามีหน้าที่รบ กับหมู่พญามาร หมู่พญามาร โดยเฉพาะกิเลส3ตัว กิเลส3ตัวก็คือ ราคะโทสะโมหะเนี่ย ถือว่าเป็นหัวหน้าหมู่ หัวหน้าหมู่ มันมีอยู่3ตัวนี่แหละ ถ้าหากว่าเรา ปล่อยให้มันครอบงำ มันก็จะชักนำเราไปในทางที่เสียหาย เพราะฉะนั้นเราต้อง รบกับมัน ต้องฝึก ต้องหัด ต้องรักษาใจของตนเอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนพวกเรา ว่า ถึงแม้ว่าสิกขาบท หรือที่เราเรียกว่าศีลของพระมีถึง 227 ข้อก็ตาม ถ้าหากว่าเรา ไม่สามารถที่จะรักษาทั้งหมดได้ พระองค์บอกว่าให้รักษาตัวเดียว ให้รักษาสิ่งเดียวก็คือรักษาจิตใจ เพราะจิตใจนี้สำคัญมาก จิตใจของเรานี้สำคัญ ถ้าเรารักษาใจของเราได้ ศีลกี่ข้อกี่ข้อเราก็รักษาได้หมด เพราะ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นสรุปลงอยู่ที่ใจ พระพุทธเจ้าบอกตรัสบอกว่า มโนบุพพังคมา มโนเสฏฐามโนมยามนสาเจปทุเถนะ ภาสติวากโรติวา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ที่สุดสำคัญแล้ว หรือว่าเสร็จสำเร็จแล้วมาแต่ใจ เมื่อบุคคลโกรธขึ้นมา ก็จะแสดงออกทางกายทางวาจา อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ชาวบ้านโบราณท่านบอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกใจ อารมณ์ที่มันจะมากระทบ ไม่ทั้งอารมณ์ดี ทั้งอารมณ์ร้าย มันจะเข้ามากระทบเราในฐานะที่เราเป็นผู้นำ เราเป็นเจ้าอาวาส เรื่องราวอะไรต่างๆ มันจะเข้ามาหาเราถาโถมเข้ามาทั้งหมดนั่นแหละ อารมณ์ดีก็เดี๋ยวคนโน้นคนนี้เขาก็มายกย่องสรรเสริญเรา มายกยอปอปั้นเรา ถ้าเราไปหลงไหลในคำเยินยอ ในคำยกย่องเขา มันก็หลงระเริง หลงระเริงในคำยกยอปอปั้น เมื่อหลงระเริงแล้วทำไง เราก็ขาดสติ อารมณ์ร้ายเป็นยังไงบ้าง เมื่อเราอยู่ดีๆ คนโน้นคนนี้ก็มาว่าเรา มาด่าเรา สารพัดนะ มีทั้งดอกไม้ มีทั้งก้อนอิฐนั่นแหละ ชีวิตของคนเรา โดยเฉพาะความเป็นเจ้าอาวาส มันไม่มีใครทำอะไรให้ทุกคนถูกใจหรอก ฉะนั้น เมื่อเราได้รับก้อนอิฐ เราก็ต้องทน ต้องทนให้ได้ เขามาว่า เขามาด่า เขามา สารพัด ก็พินิจพิจารณาดูตัวของเรา ว่าเราเป็นเหมือนที่เขามาว่าหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เป็นเราก็รักษาใจของเรา ไม่ไปโกรธ ไม่ไปโกรธ ไปเกลียด ไปโต้ตอบ ไม่ไปโต้ตอบ เขาจะว่าอย่างไรก็เรื่องของเขา เราไม่ได้เป็นเหมือนดังที่เขาว่า แต่สิ่งสำคัญก็คือเราทำตัวให้เป็นที่ เชื่อมั่นเชื่อถือของศรัทธาญาติโยมนั่นแหละ สิ่งสำคัญ อันนี้แหละคือ ธรรมะที่นำมาฝากนะ ถือได้ว่าเป็นธรรมะ สำหรับผู้บริหารผู้ปกครอง สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะทั้งท่านเจ้าวาด ทั้งท่าน ปลัด ท่าน นายก ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน สบต.แม้กระทั่งญาติโยม อยู่ในครัวเรือนเราก็สามารถนำธรรมะทั้ง4ข้อนี้ไปใช้ประยุกต์ใช้ได้ เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านที่ได้มาให้กำลังจิตกำลังใจมาแสดงมุทิตากับท่านพระอธิการธีรภักดิ์ เตชะพโลในวันนี้ ก็ขอเชิญชวนชักชวนคณะสงฆ์ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจให้ เป็นบุญเป็นกุศล ได้ อำนวยอวยพรให้ท่านพระอธิการธีรภัทร เตชพโล ขอให้ท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญงอกงามไพบูลย์ในบวรพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไป อาหนึ่งบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นปฏิการักตอบแทนญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน มีนางสาวนงรัก อมรไพศาล ปลัดอำเภอ พิบูลมังสาหาร ปฏิบัติราชการแทนท่านในอำเภอเป็นต้นเป็นประธาน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย ห่างไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จประกอบด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาติการจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ